โรยพริกมาเรียบร้อย เป็นน้ำยากะทิเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย เมนูขึ้นอยากอีกแล้วครับ วันนี้มีผักกาดดองด้วยครับ กินตีนไก่ผูอกพี่น้อง <laughs> เมนูอบุญพี่น้อง เบิ้ง สดคำใหญ่ๆเบิ้งกันนะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปลายสู้ขู่สู้คนครับผม มื่อนี้มาพบกับว่าแม็กพากินพี่น้อง บอแม็กได้ขนมจีนตีนไก่มากับเลือดพร้อมพี่น้อง จัดแบบจานใหญ่ๆจานบิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มเลยพี่น้องบอแม็กได้มาละมานำครับ อันนี้ผักอีตูสะระแหน่แล้วก็หัวหอมพี่น้อง โรยพริกมาเรียบร้อย เป็นน้ำยากะทิเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย เมนูขึ้นอยากอีกแล้วครับ โอ้นะอืมจะให้เบิ้งครับ โอ้โห นะ คักๆเลยพี่น้องเอ้ย เอาจะเสร็จแล้วมอแม็กทางไกลทางไกลครับ เอาแล้วเด้อพี่น้อง บอแม็กคนมาแล้วอันนี้เอาไว้สิละไม่ได้คนเลยครับ เพราะว่าคนทางใต้มาแล้วเนาะ อืม แซ่บ อันนี้ <coughs> ผักกาดดองก็มีด้วยพี่น้อง วันนี้มีผักกาดดองด้วยครับ ผักอีตูหอมหอม คักๆเลยครับ ขนมจีน ครับ เลือดไก่ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง กินยำได้แบบนั้นพี่น้องเมนูเนี่ย ตีนไก่แบบใหญ่ๆเลย กินตีนไก่ผูกพี่น้อง ได้การครับ ตีนไก่มีทั้งแบบ <coughs> แกะแล้วแกะกระดูกแล้วทั้งแบบบ่แกะก็มีครับ ใส่น้ำกันเลยมื้อนี้ เมนูเอาบุญพี่น้อง เบิ้ง สดคำใหญ่ๆเบิ้งกันนะ อืม อืม เลือดใหญ่ๆก้นใหญ่ๆคักขนาดพี่น้อง อืม คักๆเลยครับ อืม เสียงเรือมาอีกแล้วพี่น้อง ถึงเวลาแล้ว มาทุกมื้อ <laughs> อืม อืม เลือดใส่มากบ่ได้ปาดเลยพี่น้อง เหนื่อยครั้ง <laughs> เอามาต้องซีรสจังแซ่บพี่น้อง อืม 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 กระดูกอะไรพี่น้องเอ้ย โอ้ย สุดยอดเลย กระดูกบักไงเลยครับ เป็นตีนไก่ไงนะพี่น้อง อืม แซ่บครับ ผักกาดดอง สมกำลังพอดีกินพี่น้อง อืม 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 คักเลย อืม มะระกรอบแซ่บครับ โอ้ แน่นเลยพี่น้องโอ้ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่จัดมาแบบจุกๆพี่น้องผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจบ่าวแม็กเด้อครับผม คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่พี่น้องนอนรับแรงเงินหมื่นนอนตื่นแรงเงินแสนครับ สวัสดีครับ